ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นมุมมองของ CEO ในเรื่องของเศรษฐกิจไทยในปี 69 ว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็ ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่มีอะไรต้องระวังบ้างในปีแห่งความท้าทาย 2569 ไปพูดคุยกับดร.วิศิษฐ์ ลิ้มลือชา รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และนายกสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทย ไปสวัสดีดร.วิศิษฐ์และพูดคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.วิศิษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับดรนงนาถครับสวัสดีพี่แอดครับ สวัสดีท่านผู้
สวัสดีปีใหม่และก็
ครับ
Merry Christmas ด้วยนะคะ
ครับเช่นกันครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ดร.วิศิษฐ์ค่ะ วันนี้ อยากฟังมุมมองของท่าน CEO นะคะ แล้วก็ในฐานะที่ท่านเป็นรองประธานหอการค้าไทยด้วย น่าจะมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับมุมมองของเศรษฐกิจไทยในปี 69 นะคะ ท่านมองยังไงบ้างคะในฐานะนักธุรกิจปี 69 เนี่ยจะเป็นปีแห่งโอกาส หรือความท้าทายอันไหนมากกว่ากันคะ
ก็มีอยู่ 4-5 เรื่องที่คิดว่าเราต้อง ติดตามแล้วก็ยังมีความต่อเนื่องตั้งแต่ปีนี้ไปนะครับเรื่องแรกเนี่ยหนีไม่พ้นนะครับเรื่องความผันผวน เศรษฐกิจโลกยังผันผวนยังไม่มีความนิ่งเลยครับแล้วก็ เราก็คาดหวังเรื่องการฟื้นตัวนะครับคราวนี้การฟื้นตัวในแต่ละประเทศ ในปีหน้าเนี่ยจะต้องมาลุ้นกันประเทศไหนจะฟื้นตัวได้เร็วกว่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามใกล้ชิดเลย เรื่องของสถานการณ์ นโยบายการเงินของแต่ละประเทศอันนี้ก็สำคัญครับพี่แอด
ค่ะ
เราติดตามกันมา 2-3 วันเนี้ยเรื่องเข้มข้นของประเทศไทยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องอัตรา
ค่าเงินบาทใช่ไหมคะ
ค่าเงินบาทที่แข็งมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นว่าคือถ้าแข็งไปตาม เรื่องของ อัตราแลกเปลี่ยนระหว่าง US กับทุกประเทศนะครับอันนั้นก็คงจะเป็นอันหนึ่งที่
ค่ะ
ต้องบอกว่า มันจะไม่ค่อยได้เปรียบเสียเปรียบกันระหว่างประเทศคู่แข่งที่ขายสินค้าเหมือนเรา
อืม อือฮึ
แต่ถ้าเราแข็งค่ากว่าประเทศคู่แข่งเราทั้งที่เศรษฐกิจเรามันไม่ได้ดีขนาดที่ว่าโอ้โหค่าเงินบาทเราจะต้องดี
อืม มันไม่ได้ไปด้วยกันเลยใช่ไหมคะอืม
มากๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราเสียเปรียบประเทศคู่แข่งมากๆแล้วก็โอกาสในการที่จะไปแข่งขัน กันขายสินค้าใน ปลายทางเดียวกันเนี่ยเราสู้ไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเรา
โอ้ มันเหมือนเป็นปัจจัยที่เข้ามาอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าปี 69เนี่ยเป็นปีที่เราจะต้อง
อืม อืม
เดินตามอัตราภาษีใหม่กับสหรัฐด้วยตามข้อตกลง
ครับ
แล้วนี่ล่าสุดค่ะตรงหน้าดูใน investing.com เป็น real time นะสำหรับค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ค่ะดร.วิศิษฐ์ณเวลานี้นะ
ครับ
14.40 เนี่ยนะคะ 31.090 ค่ะ นี่ถือว่า คือไม่ได้ผลหรือยังไงที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาแก้ปัญหาวันก่อนก็แถลงข่าวไปเนี่ยค่ะ ไม่ได้ผลเลยนะคะเนี่ย
ครับ ยังเลยครับแต่อย่างน้อยก็
ค่ะ
ถือว่าชะลอไปได้ระดับหนึ่งนะผมก็
อ่าฮะ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมว่ามันหลุดไปมากกว่านี้แล้วล่ะคือถ้าไม่มีการออกมาแถลงข่าวไม่มีการ
อ๋อ อืมอืมอืม
คือทำเหมือนกับว่าทราบแล้วกำลังแก้ไขอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันจะไปมากกว่านี้เรื่องของการ แทรกแซงหรือการช่วยทำให้มันเกิดการ สมดุลหรือเสถียรภาพได้เนี่ยคำพูดเป็นเรื่องสำคัญครับของผู้มีอำนาจนะครับ
อืม
ผู้มีอำนาจทางการเงินตอนนี้คงหนีไม่พ้นนะฮะมีทั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับแค่พูดคำเดียวเนี่ย ช่วยได้เยอะว่า
ค่ะ
เรารู้แล้วมันคืออะไรเรากำลังแก้ไขอะไรอันนี้ไม่ต้องใช้เงินลงไปทุ่มด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม อืม
การ มีคำพูดแบบนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยพื้นฐานระดับหนึ่งแต่แน่นอน
เอาก็ดีกว่าก็ยังไงก็ดีขึ้นหน่อยนะคะตรงที่ว่ามี action เกิดขึ้นนะคะในการแก้ปัญหานะคะ
ใช่
แต่ยังไงก็ตามนี่ก็ยังกังวลอยู่นะคะว่าคือถ้า31นี้เราแย่แน่เลยดูจากบทวิเคราะห์ของหลายๆท่านเนี่ยมองว่าเรา ค่าเงินเราเนี่ยแข็งค่ามากกว่าประเทศคู่แข่งเรานะคะโดยเฉพาะในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียอะไรต่างๆแถบนี้นะคะทีนี้ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนี้นะคะความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นใน ระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยคือดรวิศิษฐ์มองยังไงคะคือเพราะว่าเราพึ่งการส่งออกการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
60% ของ GDP ก็ยังอยู่ที่การส่งออกการท่องเที่ยว
ค่ะ
เรามีนักวิชาการออกมาพูดเยอะนะครับว่าโอ้มัน ถ้าสัดส่วนมันแบบเนี้ย มันต้องมาปรับสัดส่วนอะไรเงี้ยนะครับแต่มันไม่ได้ปรับได้ในเวลา
อ๋อ ได้ง่ายไม่ได้ทำได้แค่ข้ามคืนนะคะ
สั้น ใช่มันคือการปรับโครงสร้างปรับเรื่องของจะเอาตัวเลขไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่งมากหรือน้อยกว่ากันมันเป็นแผนระยะยาวที่ต้อง
อืม
ทำกันไปนะครับแน่นอนเราต้องวางแผนว่ามันจะไปยังไงแต่ในระยะเวลาสั้นๆเนี้ยถ้าเราไม่ เรียกว่าหาทางออกกันก็จะกลายเป็นว่ามันจะมี ล้มกันไปเยอะนะครับโดยเฉพาะ SME ที่ผ่านมาก็ดูแลตัวเองไม่ค่อยไหวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจขาลงเนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้ SME โดนทุกปัจจัยรอบด้านนะครับ
ค่ะ
เอาแต่ว่าตั้งแต่การแข่งขัน
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแล้วจะยาวไปถึงปีหน้าด้วยที่พี่แอดให้ประเมินปีหน้า
อืม
เรื่องของการระมัดระวังการใช้จ่ายของผู้บริโภคยังมีอยู่ต่อไปครับ
ค่ะ อืม
นั่นแปลว่าเรื่องของระดับราคาในการที่ จะซื้อขายสินค้ากันเนี่ยโอกาสที่จะพุ่งขึ้น สูงๆแรงๆเร็วๆเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
นะครับถึงแม้ว่าต้นทุนมันจะขยับขึ้นมานะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผู้บริโภคยังไม่พร้อมจ่ายเนี่ยเพราะว่าเขายังไม่มั่นใจระดับรายได้เขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้
อืม มาตรการที่รัฐบาลจะกระตุ้นก็ไม่ทำไม่ได้แล้วเพราะเป็นรัฐบาลรักษาการนะคะคนละครึ่ง
อืม ใช่
plus เฟส2ก็ไม่มาแล้วนะคะตอนนี้ก็เหมือนว่าในส่วนของการอัดฉีดจากฝั่งภาครัฐเนี่ยในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะหมดแล้วมั้งคะทำไม่ได้แล้วใช่ไหมคะรอหลังเลือกตั้ง
เหลืออันเดียวฮะ
<chuckles>
<laughs> เหลืออันเดียวครับก็เป็นงบประมาณประจำที่
อ๋อค่ะ
ทางภาครัฐจะมีอันนั้นก็คงต้องอัดฉีดกันต่อไปอันนั้นก็สามารถทำได้
มันก็จะแผ่วไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม
ก็
อืม
แนวโน้มก็ไตรมาสแรกน่าจะยังพอเห็นอยู่แล้วก็คาดหวังว่าพอเราได้รัฐบาลใหม่ในไตรมาส2เนี่ยเราก็คงจะมีการเดินต่อเรื่อง มาตรการการกระตุ้นหรือการช่วยเหลือต่างๆนะครับแต่ว่านั่นแหละของ
ค่ะ
ไตรมาสแรกก็คงหวังพึ่งเรื่องงบประมาณของทางการที่ มีอยู่ทุกปีเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
อาจจะมีการเร่งรัดการใช้จ่ายตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่าแง่มุมอื่น
ค่ะ
ยังมองไม่เห็นเลยครับว่าจะมีอะไรที่จะมาช่วยเสริมได้เร็วๆเพราะเรากำลังจะเลือกตั้งพอดีครับพี่แอด
อืม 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 มีแค่ปัจจัยเดียวคืองบรัฐนะคะที่จะมาช่วยนะคะแต่นั่นคือปีหน้าหลายคนมองว่าเศรษฐกิจไทยจะโตต่ำกว่าปีนี้ด้วยซ้ำไปทางหอการค้ามองยังไงคะ
ครับ ก็เรายัง คิดว่าการประเมินเนี่ยยังเป็นทิศทางนั้นอยู่นะครับถึงแม้ว่าตัวเลขการส่งออกเดือนล่าสุดของเดือนพฤศจิกายนเพิ่งออกมาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะบอกเป็นบวกใช่ไหมคะอืม
ยังทำให้เรา เป็นบวกครับเป็นบวกก็ยังทำให้อุ่นใจได้บ้างแต่ไอ้เป็นบวกนั้นน่ะเราก็ดูติดตามมาหลายเดือนแล้วครับเราบวกได้เพราะเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง
อืม
AI เรื่องอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยียุคใหม่แล้วก็เป็น เอาว่า
อืม
ถ้าตลาดหุ้นสหรัฐเขาจะเรียก พวกนี้ว่าหุ้นเจ็ดนางฟ้านะครับ
อ๋อค่ะ
มันก็จะมีอยู่
AI ในพวกเนี้ยนะคะอืม
จะมีไม่กี่บริษัทนะครับที่จะได้ประโยชน์จากตัวนี้นะครับแล้วก็มูลค่าในการที่
ค่ะ
ส่งออกสินค้าต่างๆเหล่านี้มันเพิ่มขึ้นจากเรื่องของระดับราคาที่มันเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
เพิ่มยังไงคนก็ซื้อคนก็ต้องใช้ครับเพราะยุคนี้ต้องบอกว่าคนก็พยายามจะมองหาเอาเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมาช่วย
อืม
ในการทำธุรกิจด้วยในการชีวิตด้วยให้ต้นทุนมันต่ำลง
ค่ะ
ให้
อืม
แข่งขันได้นะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ต้นทุนพวกนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะ
แล้วปีหน้าการส่งออกจะติดลบไหมคะมองในมุมมองของหอการค้าไทยนะคะ
เอ ก็ ตอนนี้ตัวเลขที่บวกเยอะๆมันก็ค่อยๆถอยลงนะครับแต่ว่ายังอยู่ในช่วงบวกอยู่ได้ด้วย
ค่ะ
เทคโนโลยีนี่แหละครับไอตัวที่มันติดลบต่อเนื่องมาระยะหนึ่ง2-3 เดือนให้เห็นแล้วเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของสินค้าเกษตรและอาหารครับพี่แอด
อืม โอ้
ซึ่งเป็นตัวจริงของเรานะตัวจริงของประเทศไทยเนี่ยแล้วอยู่ในมือของผู้ประกอบการคนไทยแท้ๆแล้วก็เป็นรายเล็กรายย่อยเนี่ยคือสินค้าเหล่านี้เลยครับพี่แอด
อา อืม เกษตรและอาหารใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ถูกต้องครับต้อง
อืม อืม
แล้วก็มันกลายเป็นว่า ระดับราคาสินค้าในตลาดโลกของสินค้า ที่เราเรียกว่าเกษตรอาหารเนี่ย มันแข่งขันกันสูงนะครับเพราะประเทศต่างๆที่เอาว่ามีสินค้าเหมือนเราเนี่ยและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
มีประเทศจีนมาร่วมด้วยนะครับในบางสินค้าเพราะว่าเขาทำ commodity เยอะ
<chuckles> ใช่ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้จีนก็ปลูกทุเรียนปลูกอะไรได้นะ
ใช่เขาก็พยายาม
เห็นที่ อ่า
ออกมาในรูปแบบที่ทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็คราวนี้เนี่ยเวลาที่ จีนมีความขัดแย้งกับสหรัฐเนี่ย ตลาดหลักที่เขาไปเกิดกระทบนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามหาตลาดอื่นในการที่จะส่งสินค้าเหล่านี้ไปและตลาดปลายทางนั้นก็เป็นตลาดปลายทางเดียวกันกับที่ประเทศไทยไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม โอ้ โหแล้วเราต้องแข่งกับจีนเนี่ยนะคะโอ้โห
การแข่งขันมันรุนแรง ใช่แข่งกับประเทศอื่นยังใช่
คู่แข่งเราแบบว่าเป็นยักษ์ใหญ่เออ
ใช่ครับแข่งกับประเทศอื่นยังไม่หนักใจเท่าแข่งกับประเทศจีนนะครับก็
หนักหน่วงจริงๆ
เนื่องจากว่าระดับราคาเขาไม่ใช่เหมือนกับที่เราแข่งกับประเทศ เพื่อนบ้านใกล้เคียงเราจะเป็นเวียดนามฟิลิปปินส์อินโด ราคาจะห่างกันสัก5% 10%นี่คือเต็มที่ละแต่ของจีนมาทีหนึ่งห่างทีหนึ่ง30% 40%อีก
ค่ะ โอ้เพราะว่ายังไงจีนเขาผลิตได้
ก็
volume เยอะนะ Economy of Scale ของเขามันได้จริงๆเลยนะไอ้ cost per unit ของเขามันคงจะต่ำมากๆเลยนะเราสู้ไม่ได้แน่ๆ
ใช่ เขาได้ ก็ด้วยเรื่องนั้นด้วยแล้วก็เรื่องการอุดหนุนจากทางภาครัฐเขาด้วยภาครัฐเขาช่วย
อืม เขาอุดหนุนอีกด้วยโอ้โหยังอุดหนุนเข้าไปอีก
เขาช่วยเต็มที่เลยเขาช่วยผู้ประกอบการเต็มที่ในการที่ผลักดันการส่งออกเพราะเขาก็รู้ว่าเศรษฐกิจในประเทศเขาเนี่ยมันไม่ค่อยหมุนมันอืดลงเยอะนะครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องหาวิธีแล้วที่สำคัญอย่างยิ่ง ช่วงที่ผ่านมา ช่วงต้นๆเลยนะที่ มีเรื่อง trade war มาแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆเนี่ยแต่ละกิจการเนี่ย ไม่สามารถลดกำลังการผลิตได้ทั้งที่รู้ว่าตลาด
ค่ะ
มันไปต่อยากนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ครับมัน
อืม
supply บางรายการเนี่ยมันล้นนะครับ
อืม
ยังอยากจะผลิตเท่าเดิมเพื่อให้ได้ต้นทุนต่ำเหมือนเดิมอ่ะ นะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ช่วงท้ายๆเนี่ยเขาก็เริ่มลดกำลังการผลิตลงบ้างแล้วครับเพราะว่า
อืม
มีเอาว่าบริษัทจีนเองหลายบริษัทในหลายๆกิจการหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยก็
ค่ะ
ทนรับไม่ไหวด้วยเหมือนกันเพราะว่ามาแข่งกันด้วยราคาเนี่ย มันทำให้ขาดทุนต่อเนื่องนะครับก็
อืม
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เดี๋ยวเราต้องติดตามต่อไปครับเพราะมันมีบางสินค้าและโดยเฉพาะในสินค้ากลุ่มที่เป็น
ค่ะ
อาหาร
ค่ะ
เราถือว่าเราพอมีโอกาสเพราะว่า ผู้บริโภคเนี่ย ระยะยาวเขาดูเรื่องคุณภาพเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งความน่าเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ยังเป็นเรื่องที่ประเทศไทยยัง
อืม
เรียกว่ามี ความสามารถเรื่องนี้มีเครดิตในมือครับ
มีเครดิต อ่า ค่ะ อย่างนั้นดรวิศิษฐ์ให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการ รายกลางรายเล็กนะคะที่ ทำธุรกิจส่งออกค่ะ นะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะแล้วก็มีอะไรที่ต้องระวังบ้างเกี่ยวกับความเสี่ยงในปีแห่งความท้าทายคือปี69เนี่ยค่ะ
ครับก็เป็นปีแห่งการปรับตัวหลายๆเรื่องนะครับ
อือฮึ
เรื่องที่เล่าผ่านมา 3-4 เรื่องนี้ก็ต้องปรับตัวหมดเลยต้องทำยังไงให้เราอยู่รอดได้ในภาวะที่การแข่งขันสูงแบบนี้นะครับต้องควบคุมตั้งแต่การผลิตให้มันได้ต้นทุนที่ดีสต็อกก็อย่าไปเยอะเกินไปเยอะปุ๊บกลายเป็นต้นทุนเยอะปุ๊บกลายเป็นว่าเราถูกกดดันด้วยสต็อกที่เรามีเงินหมุนไม่ทันอันนี้ก็ยุ่งอีก
อืม อืม ค่ะ อืม ตอนนี้ถ้าใครมีสต็อกอยู่เยอะนี่ก็แย่แล้วนะเงินบาทก็แข็งแบบนี้นะคะ
เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยครับเหนื่อยเลยก็
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องเราก็ต้องติดตามให้ดีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนอันที่เราสามารถเอาว่า ป้องกันได้ ดีสุดตอนนี้คงยังไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำ forward หรือว่าการ
อืม
ประกันความเสี่ยงค่าเงินถึงแม้มันจะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมีความยุ่ง
จำเป็นอืม
ขึ้นกลายเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเหมือนโดนสองต่อโดนอัตราแลกเปลี่ยนที่ค่าเงินไม่ดีอยู่แล้วยังต้องมาเสียต้นทุนในการที่ประกันความเสี่ยง
อืม อืม
และล็อกตัวเองอยู่ใน อัตราเงินที่เราจะได้เท่านี้ที่มันต่ำๆนะฮะโอกาสที่จะหวังไปได้สูงเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วเพราะเราล็อกตัวเองแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นแต่ยังไงก็ตามในภาวะแบบนี้มันจำเป็นนะครับส่วน เรื่อง กติมาโทษนะกติกาใหม่ของโลกอันนี้ก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ติดตามเหมือนกันเพราะว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ESG เรื่อง sustainability หรือว่า โดยเฉพาะทางถ้าใครทำตลาดไปทางยุโรปนะครับปีหน้าก็จะมีมาตรการหลายอย่างที่เขาจะเริ่มทำนะครับ
ค่ะ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เรื่อง ถ้าเป็นบริษัทใหญ่หน่อยที่จะต้องส่งไปทางยุโรปแล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่เขา มี list ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับว่าไปเนี่ยมันต้องมีการดูเรื่องคาร์บอนเครดิตเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย
อืม ใช่ใช่
อันนี้ มันกลายเป็นเรื่อง ถูกบังคับไปแล้วนะครับมันไม่ใช่เป็นมาตรการเหมือนสมัยก่อนที่เราบอกว่า ทำเป็น ESG ทำเป็นเรื่องของCSR ของบริษัทนะครับบริษัทเราทำดีเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ใช่ละตอนนี้
อืม ไม่พอแล้วอ่า
กลายเป็นว่าถ้าคุณไม่มีหลักฐานที่ทำพวกนี้เนี่ย
อืม
คุณส่งไปคุณโดนเก็บภาษีอะไร
ต้องแบบมี report นะ ESG เรื่อง
ใช่
environment นะคะเรื่อง social เรื่องอะไร good governance อะไรต่างๆต้องมีเป็นแบบ report มีคำยืนยันด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็ต้องยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่ายด้วยซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าอย่างเมื่อสักครู่ที่มีคำว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยไอ้คำว่าเครดิตเนี่ยใครเป็นคนรับรองล่ะว่าเครดิตมันจะได้เท่านี้
อืม ค่ะ ต้องมีหน่วยงานกลางที่เชื่อถือได้อีกอา
นะฮะเครดิต ใช่หน่วยงานของไทยที่รับรองเราได้ระดับนี้พอไปเอาแลกกับ ทาง EU
อืม
เรทก็ไม่เท่ากันอีกไม่ใช่ว่า1 ต่อ 1เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นว่าความได้เปรียบเสียเปรียบตรงนี้ก็ยังมีอีกเยอะนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ค่ะ ดูมันยาก ดูเหมือนการทำงานทำธุรกิจ ยากขึ้นเยอะเลยนะคะในยุคโลกเปลี่ยนเนี่ยนะคะอย่างงั้นขอสั้นๆนะคะในช่วงสุดท้ายอยากให้ดรวิศิษฐ์ได้ให้คำแนะนำและก็ข้อควรระวังในการประกอบธุรกิจสำหรับปี
ครับเยอะ
2569 สัก3เรื่องค่ะมีอะไรบ้างคะ
โอเคครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คงการปรับตัวนะครับต้อง
ค่ะ
ติดตามสถานการณ์ตลอดเวลาเพราะมันเรื่องราวเปลี่ยนแปลงเร็วมากอันนี้ข้อแรกนะครับเรื่องที่สองเนี่ย
อืม ค่ะ
คงหนีไม่พ้นอย่างปีหน้าคงไม่ใช่เป็นปีที่โตเร็วมากๆแต่เป็นปีที่ต้องโตอย่างมีภูมิคุ้มกัน เราจะต้อง
อืม
รู้ตัวเองว่าเรามีกำลังแค่ไหนทำตลาดที่ไหนได้ตลาดไหนที่มีการล็อก1 2 3 4แล้วเราไปไม่ได้ก็ต้องไปหาอีกตลาดอื่นที่เขายังไม่ล็อกตัวนี้แล้วเป็นประเทศที่มีความสามารถใกล้เคียงกันที่แลกกันได้อย่างเมื่อสักครู่บอกว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้า รายกลางรายเล็กที่ไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้หรือสู้ไม่ได้จริงๆไป EU ไม่ได้ต้องไปหาตลาดอื่นละที่เขายังใช้กฎเกณฑ์กฎระเบียบเหมือนกับเรานะครับอันนี้ก็ยังพอทำให้เกิด
ค่ะ
ความรอดได้นะครับแล้วก็ คงหนีไม่พ้นเรื่องของ การเตรียมการลงทุนใหม่ๆในรูปแบบที่จะ เรียกว่า หนีจากภาวะต้นทุนเก่าๆหนีจากเรื่องของแรงงานขาดแคลนหนี
อือฮึ อือฮึ
เรื่องของ ต้นทุนที่ไม่สามารถควบคุมได้หรือพยายามแข่งขันให้ได้กับประเทศอื่นที่เขาเริ่มเอาเทคโนโลยีเอา AI เอาอะไรเนี่ยมาใช้ในกระบวนการผลิตและทำให้ต้นทุนเขาต่ำลงเรื่องพวกนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมการทั้งหมดครับพี่แอดครับ
โอ้ค่ะก็เรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับหลายท่านที่ฟังอยู่แล้วก็ปีหน้าจะต้องสู้ๆนะคะทำใจให้สู้นะคะเพราะว่าดูแล้วความท้าทายจะดูเหมือนจะมากกว่าโอกาสด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่ายังไงก็ต้องหาโอกาสให้เจอนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณดรวิศิษฐ์มากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการแล้วก็ได้ให้ทั้งข้อมูลให้ทั้งความเห็นตลอดจนบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจยิ่งเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ